แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ละพรรคทักทายประชาชนนิดหนึ่งฮะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ
สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี คนที่มีความเชื่อมั่นในพรรคภูมิใจไทยทุกคนที่มาในวันนี้ครับ
กราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านที่เคารพ ทั้งที่นี่ ทั้งที่ติดตามชมอยู่ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ตามแพลตฟอร์มต่างๆ
พูดอะไรให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในพรรคของท่านนิดหนึ่ง
วันนี้ประเทศไทยแบกความเสี่ยงอะไรไม่ได้อีกแล้ว หากพี่น้องเลือกพรรคภูมิใจไทย ประเทศไทยก็จะไม่มีความเสี่ยงเหล่านี้ ประเทศไทยต้องการความร่วมมือ ความสามัคคี การทำงานอย่างเป็นเอกภาพของทุกฝ่าย และผมจะทำงานอย่างสุดความสามารถกับทีมของผมให้สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับประเทศของเราครับ
วันนี้ไม่มีเรื่องไหนที่พูดที่อยากทำ ที่ผมสามารถเมื่ออายุ ยี่สิบเจ็ด หรือ สี่สิบสี่ ที่จะบอกว่าเรื่องนี้พักไว้ก่อน ผมไม่มีเวลาที่จะทำอย่างนั้นอีกต่อไป ผมเดินหน้าเต็มที่ในทุกเรื่อง เพราะนี่คือความตั้งใจในการกลับมาครั้งนี้ และผมเชื่อครับว่ามันจะไม่มีการกลับมาครั้งต่อไปหรือครั้งต่อไปอีก เพราะนี่คือโอกาสที่ผมจะต้องคว้าและใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและต้องจบเที่ยวนี้
และวันที่ แปด กุมภานี้ ผมยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์พร้อมแล้วที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยที่จะเปลี่ยนแปลงความฝันความหวังของพี่น้องชาวไทยให้เป็นความจริงครับ
แปด กุมภาพันธ์นี้ ใช้ปากกาของท่าน กาเพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนออกจากการเมืองที่ผูกขาดอยู่กับชนชั้นนำเป็นการเมืองของประชาชนดีไม่ดี
อ้าวสุดท้ายแปดกุมภาพันธ์นี้เลือกพรรคอะไรดีฮะ
ผมตั้งใจเต็มที่และเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนครับ บ้านเมืองสุจริตเกิดขึ้นได้เศรษฐกิจที่ดีเกิดขึ้นได้ชีวิตที่มั่นคงเกิดขึ้นได้ไทยหายจนได้ไม่ต้องทนทุนเทาอีกต่อไปแปดกุมภากาฟ้ากายี่สิบเจ็ดกาประชาธิปัตย์ทุกเขตเลือกตั้งครับกราบขอบพระคุณครับ
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะครั
วันที่ แปด กุมภานี้ ผมขอโอกาสพรรคเพื่อไทย ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนอีกครั้งได้ไหมครับพี่น้องครับ ได้ไหมครับพี่น้องครับ ผมยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์พร้อมแล้วที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสาม ของประเทศไทย เพื่อประเทศไทยที่ยิ่งใหญ่เปลี่ยนแปลงความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องคนไทยให้เป็นความจริงครับขอบคุณครับ
เลือกพรรคภูมิใจไทยเบอร์สามสิบเจ็ด เพื่อให้ได้ผู้รับใช้ที่ภักดีต่อประชาชนไทยทุกคนกลับไปเป็นนายกรัฐมนตรีครับ เบอร์สามสิบเจ็ดความสำเร็จเป็นของประชาชนไทย ขอบพระคุณมากครับ
ผมอยากให้วันที่ แปด กุมภาที่จะถึงนี้ ทุกคนกาพรรคประชาชนสองใบ กาเห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อเปลี่ยนอนาคตในวันที่ เก้า กุมภาปี หกเก้า ให้เป็นอนาคตใหม่ที่ดีของลูกหลาน สร้างประเทศไทยที่ก้าวหน้าก้าวไกลไปกว่าเดิมครับทำได้ไหมครับ ขอเสียงของประชาชนให้เทือนหน่อย ให้สดสวดหน่อย เอาให้ม้วนๆหน่อย ดังกว่านี้เอง ดังกว่านี้เอง สร้างอนาคตใหม่ที่ก้าวหน้าก้าวไกลไปกว่าเดิมด้วยกันครับขอบคุณมากครับ